เห็นไหม อันแรกมันบอกว่าอย่าไปมองกี่พยางค์ อย่าไปส่งใจกี่พยางค์ แสดงว่ามันต้องมีการรวมกันของสองพยางค์ใช่ไหม เพื่อให้มันเท่าสัดส่วนเท่ากัน อย่าไปมองไผเด้อ อย่าไปส่งใจให้ เห็นนะ อย่าไปส่ง เห็นนะ อย่าไปส่ง เห็นนะ คำว่าไปสั้นมาก เออ ใช่ มันจะสั้นมาก สัดส่วนคำว่าไปกับส่งอ่ะ คือเป็นหนึ่ง รวมกันเป็นหนึ่ง อย่าไปมองไผเด้อ อย่าไปแนมไผเด้อ อย่าไปส่ง เห็นนะ เออ อ่ะ ดูจังหวะ ดูมือ ดูมือ ดูนิ้วนะ มองเห็นไหม เห็นไหม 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 เห็นนะ โอเค อย่าไปมองไผเด้อ อย่าไปแนมไผเด้อ อย่าไปส่ง เห็นนะ อย่าไปส่ง เออ อย่าไปส่งใจให้ไผคนอื่น